ไอ้นี่มันดีจริงๆนะกัปตันมานี่โดนกี่เม็ดเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เยโดท่อหายอ่ะอ๋อ โอ้อันนี้ไม่ได้โกหกนะสองพันยี่สิบเอ็ดจริงๆนะฮะโอ้โหเดี่ยงแป๊ดเลยอ่ะ
โชคพอดครับ
ชกพัด
ท่อซ้ายท้ายพายุครับ
ยันลอยันนี่จะฝากแต่กำปั้น
ฝากแต่กำปั้นครับ
ยันลอ เคนากิระหอยอ่ะ สวัสดีเยาวรุ่นชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันทุกคนด้วยนะครับ เนี่ยเอาซะแรงเลยกู ก็วันนี้นะครับอยู่ที่ ท่าพระนะครับผม ไอ้ข้างหลังผมแบบบอกว่า พี่ผมดีดมากเลยพี่มาหาผมหน่อยครับตอนนี้แบบอ๋อร่างกายต้องการจัดแจงอะไรอย่างเงี้ยครับผมพูดเล่นครับนะฮะวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูเวฟร้อยสิบสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผมคันข้างหลังผมเลยนะครับคันนี้เคยลงช่องไปแล้วครั้งหนึ่งที่คุณแม่สวยๆครับ เสียดายแม่ไม่มา ผมเป็น เอฟ ซี แม่นายนะนายรู้ไหม
ครับ
บอกแม่น้ำเด้อ ไอเป็น เอฟ ซี เลย
โอเคเลย
โอเคเลย โอเคครับอย่างที่ผมบอกนะครับเป็นร้อยสิบ แอล อี ดี สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผม นี่นะฮะสวัสดีนะครับผม
สวัสดีครับ ชื่อกัปตันครับ อี พี สองครับ
อี พี สอง อี พี สองได้ชูสามนิ้วไว้ว่างันเนี่ยเห็นไหม
สองนิ้วครับนี่ครับนี่ครับ
เอ่อกัปตันนะครับผมกัปตันเคยถ่ายไปแล้วแหละเดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตนะครับผมกัปตันนะฮะรถกัปตันนะฮะก็เป็นทรงเชงเรียบร้อยนะฮะหลังจากวันนั้นเป็น ตลอเนาะมือนั้นเนาะมือนั้นเขาออกรถไหมเนาะช่วงนั้น
ครับ
อืม เอาแม่เอาอัปเดตหน่อยทำอะไรบ้างเอ้ยพี่ถามก่อน
ครับ
ตอนแรกที่เราลงโลไปสีอะไรนะกัปตัน
สีดำครับ
สีดำใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสี
สีแดงครับ
ของ
ของโยโกครับ
ขอบ
ขอบหนึ่งจุดสองครับ
หนึ่งจุดสองเหรอ
ครับ
เฮ้ยแมนตี
แมนครับ
เฮ้ยตัวกันไลแมนบ่นี่
แมนครับนั่นเอาหนึ่งจุดสี่มาเทียบอะไรครับ
เอาบ่
ครับ
อ๋ออันนี้โยโก้หนึ่งจุดสองเหรอ
ครับ
เออว่ะไม่ค่อยเห็นเนาะ อืมสีสดดีนะครับผมสีแดงอันนี้เปลี่ยนนานหรือยังทำไมซี่ด้วนมันขึ้นสนิมเร็วจังเลยเนี่ย
นานแล้วครับ
หน้าเราจักเดือนแล้วนี่
ประมาณเดือนเดือนสองเดือนแล้วครับ
โอ้เดือนมาสั่นว่า เดือนเดียวนึง โยโกไอ้ใส่เป็นปีว่าท่านเห็นขี่สนิมอยู่
ผมขี้ตากฝนครับ
โอ้ยแต่นั่นหรือขี้ตอนนั้นสมัยก่อนนะครับผมใส่โยโกซี่ด้วนนะบอกเลยว่าตอนนั้นอ่ะวิ่งแก๊ปเว้ยกัปตันเชื่อไหมว่าเป็นปีสนิมบ่ขึ้น
ครับ ครับ
มันตัวบ่ล่างบ่เนี่ย
แมนครับ
โอ้เบิร์ดเทียบนะครับผม แล้วนะครับผม แอล อี ดี สองพันยี่สิบเอ็ด จริงๆนะครับผมไม่ได้โกหกนะครับแต่ แผลแบบ โชคโชนนะครับน้องๆเออ ดูเอานะครับผม
รถใช้งานครับรถใช้งาน
โชคโชนจริงๆแต่ผมบอกเลยว่าโหลดหน้าเนี่ยโหลดหน้าที่ไหนบอกกับคนดูหน่อย
ร้านโคตรเอา Racing ครับ
โว้ยลานอำนาจอะไรแจ้งคอนแกนคนดอกโคตรเอา Racing มาสันว่าเรียบร้อยนะครับผม
ครับ
แล้วผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเป็นสองพันยี่สิบเอ็ดนี้ ไอ้กัปตันมันมีสูตรอะไรว่าทำให้รถใหม่เป็นรถเก่าได้นะฮะโอ้โหโคตรเทพเลยครับน้องๆโอ้โห นี่นะฮะโดดหน้ากี่นิ้วเนี่ยเราได้โดดเพิ่มไหมตั้งแต่นั้น
สองครับ แล้วก็กดบางโคนหน้าครับ
อ๋อกดบังโคลนหน้าใช่ไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายคลิปเราเอาลงให้ดูดีกว่านะครับผมข้างหน้าประมาณนี้เปลี่ยนจานจอเป็นที่เรียบร้อยของเดิมอยู่ไหนกัปตัน
ของเดิมอยู่บ้านครับ
อยู่บ้านยังอยู่ใช่ไหม
ครับ
เป็นซากหรือยัง
ยังครับ
ยังใช้ได้อยู่
ครับ
โอเคมามาต่อกันนะครับผมก้านเบรกท่านไปทำอะไรกับมันมา
ล้มครับ
ล้มมาแล้วนะครับผมอันนี้ไปชนอะไรมานั่นเนี่ย
อันนี้ชนกลวยครับ
ชนกลวย
ครับ
ออกเสียงให้สวงนะไอ้ช่วยให้ถูกนะ
กลวยครับ
ชนชนกลวยนะครับผมชนกลวยนะฮะ ไปชนกลวยอยู่ไหนมาทำไมเองงงเลยวะ
ใส่หมวกกันน็อกครับ
อะ
หมวกกันน็อกมันสีดำเกินไปครับ
โอ้มันเมือดเตี่ย
ครับ
ย่างมันขึ้นเตี่ย
แม่นะครับ
กลวยยู่ซื่อกันไปตามมัน
แม่นะครับ
โอ้มันเป็นนักสันนี่เองเหตุการณ์
ไว้มาลบผมครับ
โอ้อ้าวเฮ้ย เยโดท่อหายอ่ะ อ๋อ หายไปไหนครับเนี่ย โอ้อันนี้ไม่ได้โกหกนะสองพันยี่สิบเอ็ดจริงๆนะฮะ โอ้โหแล้วตั้งแบบ โอ้กดว่ะ คุณคุณมือว่ะ คุณคุณมือว่ะเอาอีดีเลยเนี่ย คุณคุณมือเลยเนี่ยอันนี้เป็นกองเหล็กตัวสั้นใช่ไหมกัปตัน
ครับ
เออสองพันยี่สิบเอ็ดจริงนะ
ครับ
สองพันยี่สิบเอ็ดเห็นไหมโครงมันจะเป็นคู่ใช่ไหมตัวเก่ามันจะเป็นโครงเดี่ยวนะครับ โอ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยพวกนายเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะซูมให้ดูนะครับพวกนายเห็นน็อตสองตัวนั่นไหม ข้างๆนิ้วผม กัปตันสามารถทำรถใหม่เป็นรถเก่าได้นะฮะ โอ้โหมหากาพย์ของความเทพเลยฮัลโหล สุดโพดมา กล้องในตัวสั้นดูดสด
ครับ
นะครับผมดูดสดนะฮะ มีอะไรอีกไหมข้างหลังโอ้โหเดี่ยงแป๊ดเลยอะ
โชคพัดครับ
โชคพอดตัวนี้สูง
สูงเท่าไหร่จำไม่ได้ครับ
อ่าจำไม่ได้ผมก็เดาว่าน่าจะประมาณสองเก้าห้าเนาะถ้าสองเจ็ดห้ามันน่าจะเตี้ยไปนะฮะ
ครับ
น่าจะสองเก้าห้าแล้วก็ใส่ข้อเยื้องโชคไปนะฮะเฮ้ย เอ็งรู้ไหมว่าอาร์มย่นน่ะใส่ข้อเยื้องโชคอะ รถไอเนมไอเนมบอกว่าสักพักมันจะฉีกเลย
ครับ
อันเนี้ยเสียวๆอยู่นะอันตรายอยู่นะ
ครับ
ถ้าเกิดจะแก้นะเปลี่ยนโชคตัวสั้น จบเลยน่าจะสองสองเจ็ดห้านะน่าจะโอเคนะฮะอันนี้ก็ใส่รอๆขี่บ่อยไหมกัปตัน
ไม่บ่อยเท่าไหร่ครับ
ไม่บ่อยเท่าไหร่ครับ
แต่ว่าหมื่นโลแล้วครับ
หมื่นโลแล้วเออจ้ะไม่บ่อยจ้ะโอเคนะฮะนี่นะครับผมข้างหลังนะครับผมอาร์มเป็นอาร์ม
จำไม่ได้ครับ
โอ้ยหน่อเฮ้ยมาพี่ดู
ครับ
อาร์ม upper speed
ครับ
เป็นอาร์มย่นแบบไม่เจาะนะครับผมเป็นคานกล่องนะฮะนี่นะครับผมคานเหลี่ยมนะฮะหรือคานกล่องนั่นเองนะครับผมปลั๊กเท้าถอดออกเรียบร้อยนะครับผมถามว่าท่ออยู่ไหนพุ่นอ่ะมูซูเห็นป่ะพุ่นอ่ะ นั่นแหละครับผมดุมย่อเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อย ถึงว่าล่ะไอ้คนดูบอกให้ผมเปลี่ยนดุมย่อแต่ผมไม่อยากเปลี่ยนนะไอ้ขี้เบรกหลังบ่เปลี่ยนนะ เออไอ้พวกอันคันบ่มีเบรกหลังนี่ไอ้ขี้บ่เปลี่ยนนี่ไอ้ยันหัวซักกันนะการเบรกแห้งนั่นสิ
แม่นครับ
ถามถามกัปตันหน่อยกัปตันเสี่ยวไหม
ไม่ปะไม่เท่าไหร่ครับ มีฝีมือครับ
อ๋อ กำลังกำลังสีบาไม่ปันใดมาเดียวแน่นอน
ครับ
อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุดเราต้องเอาภาษาไทยบอจวดซิ่งนะครับผมโอ้โหทรงบางอันนี้ตั้งแต่คลิปแรกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อยังอยู่ดี
ครับ
นะครับผมนะเรามาดูฝั่งซ้ายกันหน่อยนะครับผม ฝั่งซ้ายจะเป็นท่อเจม Racing นะครับผมท่อลอดซ้ายนะฮะเขาเรียกนะฮะ
ครับ
เฮ้ยขอคำคมใหม่ดิ
ท่อซ้ายท้ายพายุครับ
ยันโลยังจืน <laughs> นี่ท่อซ้ายท้ายพายุอย่าเลยอ๋อแคปชั่นนี้ได้เลยเออเดี๋ยวได้ไปเปลี่ยนท่อซ้ายบ้าง
ขี่เลย
เจมเจมท่อเจมนะฮะท่อเจมนะครับโอ้เจมหลายคลิปแล้วนะเจมไม่เข้าสักที เพื่อเพื่อท่อเจมเขาเบิงอยู่นะเพื่อเจมเขาเบิงอยู่นะฮะฝากถึงเจมด้วยนะฮะเจมสปอนเซอร์ได้นะครับขอบคุณครับยัดโลอยากได้ท่อซ้ายไงเผื่อเขาส่งมาให้รีวิวนะฮะมาเรามาดูสเตอร์กันหน่อย
สเตอร์เป็นสิบสี่ยี่แปดครับ
สิบสี่ยี่สิบแปด
ครับ
หน้าสิบสี่ หลังยี่สิบแปดตอนเมื่อเมื่อตะกี้โมว่าอะไรนะสิบสามยี่สิบ หกหกช่างห้า
ครับ
อันนั้นพูดเล่น
ครับ
อ่าอันนี้จริงๆจังๆนะสิบสี่ยี่แปดนะครับผมนี่นะฮะอุ้ยคือบ่หาหูดีๆมายึดเนี่ยบอกคนนะ หาบ่ได้ โอ้ย งบประหยัดนะฮะวัยรุ่นงบประหยัดนะครับผมเคยจับ G ไหมคันนี้
จับครับ
เป็นไง จี พี เอส
วิ่งได้ร้อยสามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ด จี พี เอส ใช่ไหม
ครับ
สเต็ปเครื่องเป็นยังไงครับ
อันแคมท่อสเตอร์ครับ
อันแคมท่อสเตอร์ครับใช่ไหม
ครับ
โอเคโอเคแคมท่อสเตอร์เนาะแคมของอะไรบอกได้ไหม
ครับ ของช่างหนึ่งครับ
ของช่างหนึ่งอ๋อช่างหนึ่งท่าพระนี่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ ช่างหนึ่งท่าพระนะครับผมแคมท่อสเตอร์นะครับร้อยสามสิบเอ็ด จี พี เอส ไม่ต้องแปลกใจครับอันนี้คือเรื่องจริงนะฮะลูกห้าสามวิ่งถึงร้อยสี่สิบ up ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเป็นเรื่องจริงนะฮะกูลงคลิปให้ดูแล้วนะครับผมมาเรามาฟังเสียงกันหน่อย เวลาเอาลงเอาลงยังไงต้องสองคนเป็นบ่
ครับ
เอาสมมติว่ามีเฮาผู้เดียวนี่เฮาเสียลงเนี่ย ตีนเคียเตี๋ยอย่าอย่าอย่าเสียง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 มันสิล่มเด้
ไอ้บอก
มันสิได้แพ้เติมเด้เอาหมูมาเอาหมูมาเอาหมูมา
เอาอะไรคือ
โอ้ยทรงหล่อไว้คันนี้เดี๋ยวผมจะเอารถลงให้ดูทรงก่อนนะครับแล้วเราค่อยสตาร์ทฟังเสียงนะฮะคันนี้เป็นสตาร์ทมือหรือเปล่าคันนี้เป็นสตาร์ทมือคันนี้มันเป็นล้อแม็กใช่ไหมเนี่ย
ไม่ครับ
อ๋อเป็นท็อปของล้อซี่ลวดนะครับผมก็คือเป็นรองท็อปของเวฟร้อยสิบ i led สองพันยี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับผมมา เดี๋ยวดูทรงก่อนนะแป๊บนึง อ่า นี่นะฮะ หล่อเว้ย แต่หน้ามันจะเหินๆนิดนึงนะครับเพราะว่าท้ายมัน เตี้ยเนาะเอ้ยเราต้องอยู่ฝั่งซ้ายดิเพราะว่าท่อมันเป็นฝั่งซ้ายเนาะสตาร์ทหน่อยนิดนึง เบิร์นเบิร์นจังหน่อยด้วย พอแล้ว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  พอแล้วพอแล้ว โอเคโอเคโอเคเราต้องเกรงใจสถานที่นะครับเพราะว่าเรามาที่สาธารณะนะครับผมนี่นะครับอ่ะมีมีอะไรอยากจะฝากไหม
ไม่ครับ
หรือจะฝากแต่กำปั้น
ฝากแต่กำปั้นครับ
อย่ารอ โอ้โหยังจูน ห้าวจัดนะเนี่ย กลับบ้านนี้ก็นอนหน่อยนะไม่นอนกี่วันแล้วเนี่ย
นอนทุกวันครับ
เอาเหรอ หยอกหยอกหยอกมีอัปเดตอีกไหมคิดว่า
มีนะครับ
มีแน่นอน
ครับ
เออเดี๋ยวเราค่อยเจอกันอีกรอบหนึ่งเนาะ
ครับ
เอาแม่มาด้วยนะรอบหน้า
โอเคเลย
เออแล้วโอเคเลย <laughs> ร้อยสิบ แอล อี ดี สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผมย้ำนะครับว่านี่เป็นรถใหม่นะครับไม่ใช่รถเก่าแต่เขาสามารถทำให้เป็นรถเก่าได้นะครับเขามหากาพย์ของความเทพแล้วนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับจริงๆแบบอยากตะโกนมากๆเลยเว้ยที่มันแบบมึงดูดิ โอ้โหยังโล่งอ่ะหัวยังโล่งอ่ะที่ก็ยังโล่งอ่ะเออจริงๆอยากตะโกนนะครับทุกคนแต่ตะโกนไม่ได้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอยากทำคลิปอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผมคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ ฝากถึงแม่เลยนะครับเจ้า
เดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ อยากให้น้องๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ นะ ขอเถอะนะ นะ นะ ได้ไหมนะ ถ้าเกิดใครจะสั่งอะไหล่แต่งนี่เลย เพจอำนาจอะไหล่แต่งขอนแก่น หากใครจะสั่งน้ำยาเคลือบเงาดุจเคลือบแก้ว นี่เลย เพจโคตรเอา Racing สามารถติดต่อสั่งได้เลยมีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับสำนี้นะฮะสามสองหนึ่งแยกแก้ว